อืมจำได้ไหมครับว่าเมื่อคืนเนี่ยคุณฝันว่าอะไร ฝันดีหรือว่าฝันร้าย ถ้าเกิดว่าเลือกได้นะครับผมก็มั่นใจแหละ ทุกคนเนี่ยคงอยากจะฝันดีเนาะผมเองเนี่ยผมก็อยากฝันถึงคนที่ผมชอบ หรือว่าบางทีเนี่ยก็อยากจะฝันถึงตัวเลขเพื่อจะไปแทงหวยเนาะ แต่ในความเป็นจริงเนี่ยหลายๆครั้งเราก็ฝันร้ายฝันว่าเราต้องผจญภัยต่างๆ เจอสิ่งที่มันน่ากลัวนะครับ เจอคนที่ไม่ชอบทำไมเราต้องฝันด้วยอ่ะเราไม่ฝันไม่ได้หรอหรือว่าเราจะเลือกที่จะ control ความฝันของเราได้ไหมวันนี้ครับผมข้าวต้นสมบูรณ์ครับจะพาทุกคนไปท่องโลกของความฝันแล้วก็ไปไขความลับของความฝันด้วยวิทยาศาสตร์ครับ
Top to Toe Podcast สุขภาพที่ใช้วิทยาศาสตร์ ไขปัญหาตั้งแต่หัวจดเท้า
ก่อนอื่นเราต้องมารู้กันก่อนครับว่าเอ๊ะตอนที่เรานอนเนี่ยเราฝันกันตอนไหนเราฝันตลอดเวลาที่เรานอนหรือเปล่าจริงๆแล้วนะครับตอนที่เรานอนเนี่ยเราฝันเป็นช่วงๆตลอดระยะเวลาที่เรานอนนะครับ ตอนที่เราเริ่มเข้านอนนะครับสมองของเราจะค่อยๆเปลี่ยนจากสถานะที่สลึมสลือนะครับเริ่มง่วงตาปรือๆเนี่ยร่างกายจะเริ่มรีแลกซ์หายใจช้าลงนะครับจนเข้าสู่ state ที่เรียกว่าหลับตื้นครับหลับตื้นเนี่ยเราจะหายใจช้าลงหัวใจเต้นช้าลงอุณหภูมิต่ำลงนะครับจากนั้นสักพักเราก็จะเข้าสู่สถานะหลับลึกหลับลึกเนี่ยครับเป็นช่วงที่ร่างกายเราผ่อนคลายมากที่สุดและก็ได้รับการพักผ่อนมากที่สุดนะครับ พอผ่านช่วงหลับลึกไปแล้วเนี่ยเราก็จะเข้าสู่สถานะหลับฝันนั่นเองครับตรงตามตัวเลยครับหลับฝันเป็นช่วงที่เราฝันครับซึ่งช่วงนี้มีชื่อทางวิทยาศาสตร์ที่เรียกว่า อาร์ อี เอ็ม เต็มๆมันคือ Rapid Eye Movement ก็คือเป็นช่วงที่เรามีการกรอกตาไปมาอย่างรวดเร็วมากครับช่วงนี้สมองของเรานะครับจะ active มากๆไม่ต่างกับตอนที่เราตื่นนอนเลยฮะและในเมื่อเป็นช่วงที่เราฝันนะครับร่างกายของเราเนี่ยจะถูกทำให้แข็งทื่อเลยครับขยับไม่ได้เพื่อที่จะทำให้เราสามารถจะฝันได้เต็มที่เลยครับโดยที่ไม่เอาส่วนหนึ่งส่วนใดของร่างกายไปฟาดจนได้รับบาดเจ็บนะครับอ่าทีนี้การนอนของเรานะครับก็จะวนไปตั้งแต่หลับตื้นหลับลึกหลับฝันหลับตื้นหลับลึกหลับฝันวนไปเรื่อยๆนะครับเป็น cycle cycle หนึ่งเนี่ยก็ประมาณชั่วโมงครึ่งครับโดยช่วงแรกๆนะครับระยะในการหลับฝันเนี่ยจะค่อนข้างสั้นครับแต่ยิ่งเรานอนไปนานขึ้นนานขึ้นช่วงหลับฝันของเราจะยาวขึ้นแล้วก็ยาวขึ้นไปเรื่อยๆนะครับโดยเราจะฝันนานที่สุดคือช่วงที่เราจะใกล้ตื่นแล้วก็มักจะเป็นความฝันที่เราจำได้นั่นเองครับโดยปกติแล้วนะครับถ้าเรานอน เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงเนี่ยเราจะฝันประมาณสองชั่วโมงเลยนะครับทุกคนนั่นก็หมายความว่าถ้าเรานอนวันละ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงแล้วเรามีอายุยืนยาวไปถึงสักแปดสิบปีเนี่ยนะครับเราก็จะฝันรวมๆกันเนี่ย หกหมื่น ชั่วโมงเลยนะครับ คิดก็ประมาณ สิบ ปีเท่านั้นเองครับ ทำไมร่างกายถึงทำให้เราใช้เวลาอยู่กับความฝันนานขนาดนั้นนะครับ มันต้องมีประโยชน์กับร่างกายของเราแน่นอน คำตอบก็คือใช่ครับ ผมจะบอกเลยนะครับว่าร่างกายของเราเนี่ยมันผ่านการวิวัฒนาการมาอย่างยาวนาน เพื่อให้เราสามารถที่จะมีชีวิตอยู่รอดได้ เพราะฉะนั้นร่างกายจะไม่ตัดสินใจทำอะไรถ้ามันไม่มีประโยชน์ครับ เพราะฉะนั้นความฝันมีประโยชน์กับเราแน่นอนครับ ในอดีตนะครับ นักวิทยาศาสตร์มักจะเชื่อว่าเราจะเก็บความปรารถนาของเราที่มันไม่เป็นจริง เอาไปอยู่ในความฝันของเราครับ เพื่อที่ได้สนองนีดของเราซะหน่อยเอาวะในความฝันก็เหอะแม้ว่ามันจะไม่เกิดขึ้นจริงนะครับ แต่ในช่วงทศวรรษหลังๆเนี่ยครับเมื่อมีเทคโนโลยีที่ก้าวหน้ามากขึ้นนะครับ สามารถที่จะมีเครื่องไม้เครื่องมือมาแปะไว้ที่สมองของเรานะครับ แล้วก็มอนิเตอร์ว่าเกิดอะไรขึ้นกับสมองของเราตอนที่เรานอนหลับและฝันนะ ก็ทำให้ได้องค์ความรู้เพิ่มขึ้นมากมาย และนักวิทยาศาสตร์ก็ค้นพบประโยชน์ต่างๆของความฝันมากขึ้นครับ ซึ่งจากการมอนิเตอร์แล้วนะครับ นักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาก็พบว่าตอนที่เราหลับฝันนะครับ จะมีพื้นที่ สอง จุดในสมองที่ทำงานมากกว่าเพื่อนเป็นพิเศษนะครับ หนึ่งในนั้นคือฮิปโปแคมปัสครับ เจ้าฮิปโปแคมปัสเนี่ยต้องเรียกว่า โอ้โห เป็น master ของสมองเลยนะครับ ในเรื่องของความทรงจำครับ เป็นจุดที่ process การเปลี่ยนความทรงจำระยะสั้น เป็นความทรงจำระยะยาวครับ ส่วนที่สองของสมองที่ทำงานเยอะมากๆนะครับ ชื่อว่าอะมิกดาลาครับ เป็นส่วนที่รับผิดชอบเกี่ยวกับอารมณ์ ไม่ว่าจะเป็นความสุข ความเสียใจ ความกลัว ความขยะแขยง ความโกรธ เจ้าอะมิกดาลาเนี่ยจัดการหมดครับ นั่นหมายความว่าตอนที่เราหลับฝันเนี่ยนะครับ ความฝันเนี่ยมันต้องเกี่ยวข้องกับความทรงจำแล้วก็อารมณ์แน่ๆเลยแหละครับ ประโยชน์อย่างแรกนะครับ ก็คือเรื่องของความทรงจำครับ เราฝันเพื่อที่จะทำให้เราจำอะไรได้แม่นขึ้น หรือว่าเพื่อที่จะเปลี่ยนความทรงจำระยะสั้น ให้มันเป็นความทรงจำระยะยาวนั่นเองครับ ทุกๆวันที่เราใช้ชีวิตเนี่ยนะครับ ตอนกลางวันที่เราลืมตาเนาะ เราเจอเหตุการณ์ต่างๆมากมายในชีวิตประจำวัน เยอะแยะไปหมดนะครับ สมองเนี่ยไม่มีเวลาพอครับที่จะมานั่งเลือกฮะว่าเอ๊ะเราควรจะจำอะไรไม่จำอะไร เพราะว่าสมองเนี่ยต้องคอยสังเกตทุกอย่างตลอดเวลาครับ เพื่อให้เรารอดจากภัยอันตรายใช่ไหมครับ แต่ตอนที่เรานอนเนี่ยโอเค เริ่มมีเวลาแล้ว สมองก็จะมานั่ง process ครับว่าเฮ้ยอะไรมันเป็นความจำที่เราควรจะเก็บเอาไว้จำให้แม่น อะไรที่ไม่จำเป็นควรจะทิ้งไป สังเกตไหมเวลาที่เราเรียนรู้อะไรสักอย่างเราท่องหนังสืออะแน่นอนถ้าเราอ่านมันซ้ำๆบ่อยๆ เราจะจำมันได้นานมากยิ่งขึ้นใช่ไหมครับ เช่นกันครับ เวลาที่เราฝันเนี่ยสมองเนี่ยมันเปิดภาพนั้นซ้ำๆสิ่งที่เราอ่าน สิ่งที่เราเรียน สิ่งที่เราฝึก นั่นก็เพื่อทำให้เราทบทวน และทำให้เราจำสิ่งเหล่านั้นได้แม่นยำมากยิ่งขึ้นครับ โอเค ประโยชน์ของความฝันอย่างที่สองนะครับ เพื่อช่วยให้เราแก้ปัญหาหรือว่า problem solving ครับ เพราะว่าเวลาที่เราใช้ชีวิตทุกวันทุกวันนะครับ เรามักจะเจอปัญหาเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลย แล้วบางครั้งเนี่ยเราก็หาทางแก้ไม่ได้ครับ คิดไม่ตกว่าจะทำยังไงครับโอ้ร่างกายของเราก็ฉลาดครับ ไม่ยอมให้เวลาเนี่ยเสียเปล่าเนาะ เพราะฉะนั้นตอนที่เราพักผ่อนนะสมองของเราช่วยเราคิดด้วยครับ ไอ้ปัญหาที่เราเก็บค้างเอาไว้ในใจอ่ะมันจะมี solution อื่นๆไหม และความเจ๋งก็คือตอนที่เราฝันเนี่ยนะครับ เรามักจะไม่ค่อยมีอีโก้ฮะ เราจะใช้จินตนาการได้อย่างเต็มที่ เราจะคิดได้อย่างนอกกรอบครับ เพราะฉะนั้นอะไรบางอย่างเนี่ยที่เรามักจะคิดไม่ถึงตอนที่เราลืมตาเนี่ย เรามักจะคิดได้ตอนที่เราฝัน เพราะฉะนั้นไอเดียดีๆ หลายๆอย่าง หรืองานศิลปะหลายๆอย่างเนี่ยมักจะเกิดขึ้นตอนที่เราฝันด้วยซ้ำไปครับมาถึงประโยชน์อย่างที่สามของความฝันอันเนี้ยเกี่ยวข้องกับฝันร้ายนะครับ เพราะว่าหลายๆครั้งนะครับสมองของเราเนี่ยจะสร้างเหตุการณ์จำลองขึ้นมาเพื่อให้เราลองเผชิญกับภัยอันตรายต่างๆครับอ่ามีการสำรวจมาทั่วโลกเลยนะครับว่าเอ๊ะคนส่วนใหญ่ทั่วโลกเนี่ยเขาฝันว่าอะไร ผมไปดูมาแล้วก็แบบเอ้ยตกใจมากไม่คิดว่าคนหลายๆประเทศจะฝันเหมือนๆกันขนาดนี้นะครับ ลองเดาไหมครับคนไทยครับฝันเรื่องอะไรมากที่สุด เออ คนไทยฝันถึงงูมากที่สุดครับทุกคน และหนึ่งในสามทั่วโลกเนี่ยฝันถึงงูหรือว่าสัตว์มีพิษครับ หลายคนอาจจะเถียงว่า เอ้ย ฝันถึงงูไม่ใช่ฝันร้ายเลยฝันถึงดี ฉันอยากโดนงูรัดนะครับ เพราะว่าเรามีความเชื่อของเรา แต่จริงๆแล้วมันคือเป็นฝันร้ายของหลายๆคนทั่วโลกนะครับ นอกจากฝันถึงสัตว์มีพิษแล้วเนี่ยหลายๆประเทศทั่วโลกนะครับ ยิ่งเฉพาะทางฝั่งอเมริกาเนี่ยเขามักจะฝันว่าฟันหลุดไม่ก็จมน้ำไม่ก็เกิดอุบัติเหตุอะไรบ้างนะครับทำไมสมองของเราถึงต้องสร้างเรื่องที่มันน่ากลัวฝันร้ายๆให้เกิดขึ้นกับเราด้วยนะครับ นั่นก็เป็นเพราะว่าเหมือนเดิมครับ สิ่งมีชีวิตถูกวิวัฒนาการมาเพื่อให้อยู่รอดได้ในโลกอันน่ากลัวใบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นสมองของเรานะครับจึงสร้างอารีนาสนามรบที่มันปลอดภัยขึ้นมา เพื่อให้เราทุกคนได้ลองฝึกต่อกรกับสิ่งที่มันน่ากลัวนะครับ เช่นอุบัติเหตุ สัตว์ที่ดุร้าย ดูซิว่าถ้าเราเจอเหตุการณ์นั้นเนี่ยเราจะจัดการกับมันยังไงนะครับ เพื่อที่ว่าเวลาที่เราตื่นขึ้นมาเนี่ยครับเราจะเหมือนกับเคยมีประสบการณ์ผ่านเรื่องราวนั้นมาแล้ว เวลาที่เราเจอเหตุการณ์นั้นจริงๆเนี่ยนะครับ จิตใจของเรามันจะนิ่งขึ้น เราจะมีสติขึ้น แล้วก็เลือกทางแก้ปัญหาที่ฉลาดมากขึ้นนั่นเองครับเออน่าทึ่งเลยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วฝันร้ายมันทำมาเพื่อให้เราเนี่ย emotionally stable หรือว่าจิตใจเรามันนิ่งขึ้นและ smart ขึ้นนั่นเองครับ มาถึงประโยชน์อย่างสุดท้ายของความฝันที่ผมนำมาฝากทุกคนในวันนี้นะครับ ก็คือสมองของเราจะสร้างความฝันเพื่อให้เราฝึกการเข้าสังคมนั่นเองครับ แน่นอนมนุษย์อย่างเราเป็นสัตว์สังคมนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องพบปะผู้คนมีเพื่อนมีฝูง รวมถึงหาคู่ที่ดีที่สุดในการสืบพันธุ์แล้วก็ สร้างทายาทของเราด้วยนะครับ social skill แบบนี้นะครับ จะไปฝึกที่ไหนอะถ้าเกิดว่าเราไม่ฝึกตอนที่เรานอนนะครับ เวลาเราทำงานทะเลาะกับเพื่อน เจอเจ้านายดุหรือว่าคิดเห็นไม่ตรงกัน หรือว่าเราจะไปออกเดทอย่างเงี้ยเอ้ยมันก็ต้องฝึกเนาะว่าเราจะทำยังไง เพราะบางทีเนี่ย เวลาเราจะเดทเราคงไม่อยากให้ first date ของเรามันผิดพลาดใช่ไหมครับ เวลาที่เราจะคิดเอ้มุกเสี่ยวๆมาจีบที่มันน่ารักน่ารักเนี่ยมันก็ต้องทดลองมาก่อนว่าอันไหน work ไม่ work เรื่องราวเหล่านี้เราได้ลองทำตอนที่เราฝัน เพื่อที่ตอนเราตื่นเนี่ยเราจะได้นำมาประยุกต์ใช้กับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นจริงยังไงล่ะครับ โดยสรุปนะครับว่าเราฝันไปทำไม เราฝันด้วยเหตุผลหลักๆ สาม อย่างครับ คือ หนึ่ง ฝันเพื่อที่จะจำ สอง ฝันเพื่อที่จะฝึกครับ และสุดท้ายฝันเพื่อที่จะลืมความเจ็บปวดนั่นเองครับ ทีนี้หลายคนเนี่ยมักจะผูกความฝันเข้ากับคุณภาพของการนอนนะครับว่าเอ๊ะการนอนที่ดีเนี่ยเราควรจะหลับฝันดีหลับปุ๋ยสบาย เมื่อไหร่ก็ตามที่เราฝันร้ายเยอะๆเนี่ยเราจะรู้สึกเพลียจังเลย ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยครับคุณภาพของการนอนเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นกับว่าเราฝันดีหรือฝันร้ายขนาดนั้นครับ การที่เรานอนมีคุณภาพเนี่ยครับเราจะรู้สึกได้ก็คือเราตื่นมาแล้วเราจะรู้สึกสดชื่น ไม่จำเป็นที่จะต้องพึ่งตัวช่วยอย่างเช่นกาแฟนะครับ และจริงๆแล้วทางวิทยาศาสตร์ค้นพบว่าการนอนหลับที่มีคุณภาพเนี่ยนะครับจะต้องประกอบไปด้วยการนอนหลับลึกและหลับฝันในสัดส่วนที่พอเหมาะพอเจาะครับ เพราะที่ผมบอกไปแล้วการหลับฝันมันมีประโยชน์กับร่างกายของเราตั้งเยอะแยะยังไงล่ะครับ บางคนถามว่า เอ้ย เราเลือกที่จะไม่ฝันเลยได้ไหมจะได้หลับลึกได้เต็มที่ จริงๆแล้วเนี่ยครับ ผมบอกเลยว่าฝันเถอะ ถ้าคุณไม่ฝันเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วอาจจะเป็นสัญญาณอันตรายนะครับ ว่าคุณอดหลับอดนอนมายาวนานมาก จนสมองของคุณเนี่ยนะครับ เลือกที่จะตัด การฝันออกไปเลยนะครับ และโฟกัสไปที่การหลับลึก เพื่อให้คุณได้ชาร์จแบตแล้วก็ได้หลับเต็มอิ่มมากขึ้น ไม่งั้นร่างกายจะพังไปมากกว่านี้นะครับ หรือบางคนบอกว่า อืม ไม่อยากฝันร้ายเลยอะอย่างที่บอกไปแล้วนะครับว่าฝันร้ายเนี่ยมันมีประโยชน์มากๆ เพราะทำให้จิตใจของเราเข้มแข็งขึ้นหรือเรา smart ขึ้นในการแก้ปัญหานะครับ แล้วเราสามารถที่จะลดปริมาณการฝันร้ายลงได้ไหมจริงๆมันก็พอมีวิธีอยู่นะครับ ในทางการแพทย์เนี่ยคุณหมอนะครับเขาใช้วิธีหนึ่งในการรักษาคนที่เป็นโรค พี ที เอส ดี หรือว่า Post Traumatic Stress Disorder ครับ คนพวกนี้เนี่ยเขาไปเผชิญกับเหตุการณ์ที่มันกระทบกระเทือนจิตใจอย่างรุนแรงมามากๆนะครับ แล้วก็เขามักจะฝันร้ายครับ พอเขาฝันเนี่ยฝันแล้วก็ตื่นกลางคันครับ ฝันยังไม่ทันจบเลย ก็ไม่สามารถจะเคลียร์ปมในใจได้ ก็จะเป็นอย่างนั้นอยู่เรื่อยๆครับ สิ่งที่คุณหมอเขามักจะทำนะครับ ก็คือเขาจะ recall ครับ ทำให้คนไข้นึกถึงเรื่องหรือว่าเล่าเรื่องที่เขาฝัน ฝันร้ายนี่แหละ ลองเล่าออกมาครับ และเล่าไม่พอเขียนด้วยครับ บรรยายเลยว่าเราฝันอะไรบ้างนะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับ เขาก็จะ ชวนให้คนไข้เนี่ยนะครับลองเขียนตอนจบของความฝันร้ายนั้นน่ะสมัยให้เป็นตอนจบที่มันดีขึ้นมีความสุขมากขึ้นนะครับเพื่อที่จะเคลียร์ปมในใจของเขาให้จบจะได้ไม่ติดค้างและเก็บเอาไปฝันนั่นเองครับซึ่งเทคนิคนี้นะครับก็มีการพิสูจน์ว่าสามารถที่จะช่วยลดอาการฝันร้ายของคนที่เป็นโรคนี้ได้นะครับคนทั่วไปอย่างเราเนี่ยก็สามารถที่จะเอาเทคนิคนี้ไปประยุกต์ใช้ได้นะครับเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราฝันร้ายอ่ะมันเป็นการสะท้อนว่าเฮ้ยวันก่อนหน้าเราต้องไปเจอเหตุการณ์อะไรที่มันกระทบกระเทือนจิตใจกระตุ้นอารมณ์เรามาเยอะๆแน่ๆเลยที่ทำให้เราโกรธทำให้เราเสียใจแล้วเราก็เก็บมันไว้กดมันไว้นะครับเพื่อที่จะดำเนินชีวิตพอเราเก็บเรื่องราวที่เราเคลียร์ไม่จบระหว่างวันไปไว้เยอะๆเนี่ยครับมันก็จะเก็บเอาไปเป็นฝันร้ายนั่นเองครับเพราะฉะนั้นลองดูครับก่อนจะนอนครับทบทวน ว่าเราไปเจอเรื่องอะไรที่เรายังเคลียร์ปมไม่ได้หรือเปล่าและลองเคลียร์ให้จบก่อนนอนครับคุณอาจจะฝันร้ายน้อยลงครับ จริงๆความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับความฝันที่เรามีตอนนี้มันถือว่าน้อยมากๆนะครับนักวิทยาศาสตร์ทางด้าน neuroscience หรือว่าทางด้าน psychology นะครับก็ยังต้องศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับความฝันต่อไปนะครับเพื่อที่จะเป็นประโยชน์ในการเข้าใจมนุษย์แล้วก็ช่วยในการรักษาคนไข้ที่ประสบปัญหาเกี่ยวกับการนอนหลับได้ด้วยครับแต่คนทั่วไปอย่างเราๆนะครับถ้าเกิดไม่อยากฝันร้ายแล้วก็อยากนอนหลับอย่างมีคุณภาพนะครับจริงๆแล้วมันไม่ยากเลยครับแค่เรามีวินัยในการนอนครับตื่นแล้วก็เข้านอนให้เป็นเวลาแล้วก็นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอมันก็ช่วยให้คุณนอนหลับฝันดีมากยิ่งขึ้นแล้วนะครับอีกอย่างที่ผมอยากจะฝากทุกคนไว้นะครับคืออย่าไปกลัวฝันร้ายครับอย่างที่บอกไปเราฝันร้ายเพื่อทำให้จิตใจของเราเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นและทำให้เรา smart ขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เรานอนนะครับ just relax ครับ and enjoy the show ครับเพราะว่าฝันเนี่ยครับมันก็คือภาพยนตร์เรื่องหนึ่งครับที่เราชมฟรีๆไม่ต้องซื้อบัตรเข้าไปชมด้วยซ้ำไปนะครับเพราะฉะนั้นคืนนี้ผมคงจะไม่บอกว่าขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีแต่ผมอยากจะบอกว่าขอให้ทุกคนสนุกกับความฝันในคืนนี้ Good night นะครับ